ุกคนนี่ก็คือบรรยากาศยามแรงที่ขาเจ้าอยู่สนามอ่ะเอ้าเบิ่งก่อนเลี้ยงงัวนเนาะเลี้ยงงัวที่ขาเจ้าอยู่เอ็ดส่วนเน็ดสนามอยู่เถิงจะไปทา่ามขาเจ้าลองก่อนสบายดีฮันดีดเอออยู่สนามนี่วะปลาเลี้ยงเลี้ยงมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนาะเลีเ้ยงหาม,มาเลี้ยงหม,มาเยมมาลยเนี่ย <c oughs> โอ้แม่อยู่บ้านกุ้งี่บ่บ่อยู่อันบ้านเพียงทินเอออยู่บ้านเพียงทินนี่เออเนาะมาอยู่โอ้แบบวิทีชีวิตแบบบ้านในแท้เลยเนาะนี่เนาะตึ้งวนก็แม่ข้องหาว่ะบ่บ่้เมียนจีเออผู้เมียนเท่เลยบ้านหน้านี่เด้หน้าฉมียนหน้านี่แม่นของแม่เนาะแต่มาเอ็ดสนามอยู่นี่เลยบ่ป๊้าเนาะจีข้าท้ายหูแบบนู้อ่าฮคักเนาะ แตงไแตงเลยกินเนี่ย <c oughs> อ๋ <c oughs> อถุงไก่ป้า <c oughs> อ๋าาออ๋อใส่ป้าโอ้เอ้อโอ้มักนี่มะคมคมอ้ออ๋อขี้ป้าหรือว่าใส่ป้าป้าค่กแกเนาะแบบวิธีชีวิตแบบบ้านๆนะทุกคนเนาะปลูกด่ชำเตอือนี่หรอกเออปลูกชาลีปลูกเลยเนาะปลูกชาลีปลูกมันตน้นเงไงไออแต่ฝนบดตกเนาะ ปลามามูใบหมกคอคือจะเย็นดีเนาะเย็นเนาะยังที่อนกวางันทีเออเย็นทุกคนเนาะจะเย็นเนาะนี่เพราะว่ามูใบหมกคอทุกคนเห็นเนาะเย็นวิธีชีวิตประจำวันน,น,นนีน่แหละเนาะมาอยู่สนามที่เขาเจ้าเอ็ดเฮือนก็ซับไม่เอาไม้ไฟหรือไม้ป้องเนาะมา,มมาเออเออ,เอ,อ,เอ,อ โอ้คักนเนาะรวมสมบุญทุกคนเอ้ยลูกไก่เพิ่นก็นนย,นยังรู้ไม่ได้เนาะลูกไก่ใ้อยเฮงเอาไก่มาเออมีแต่เดบลังเริ่มแท้ๆเลย <c ười> เศรษษเฮือนี่ฟังลิ้นหลวงเนาะ <c ười> ฟังดิ้นเอ้ยเออเศรษไม่เกลียนสิไม่เกลี่นเนาะป้าไม่อยากมีแล้วเพิ่นมาเนาะทุกคน <c ười> โอ้คักเนาะแม่ซื้อเด้แม่อนุญาตทำซื้อได้เนาะ แม่่นะเจ้าเชื้อพวจิก่อีชื้อเรียนพวนเชื้อแม่แต่ก็เชื้อนนางัวทองเจ้าเจ้าโอเชื้อเอเบียกนันเขาอ่ะเออเนาะนางัวทองเหนเนาะแม่ัวทองแม่ัวทองก็ฟอเรียนพอนโอ้เจ้หโมแม่เจ้าโอ้เนาะอันนี้ไม่แก่นทุ่เลยเนาะนี่เนาะปลาไม่รูปวะนี่หรือไม่แฟนมาแดงไม่อันกอเร่มเนาะกอเล่มเนาะกอเล่มเนมันเนาะ ่าวิธีสีวิบแบบบ้านๆนี่แหละทุกคนเลยยังเป็นยัง,ย,งยืดทื่อแบบรังเริ่มในแท้เลยนี่เนาะโอ้คักอยู่ปลาอยู่ปูอยู่ปลา,อ,ปาอันไฟเลยจะจุจมแม่ไตรเนี่ยเลยแ่บไฟนะอันงไตหัวไตรอกไฟธรรมลานเออหัวไตรอกไฟล่ะกะเไอ้ทั้งแลีนเด้เอ้ทั้งแลีนไตรทั้งแลนีเลนเด้นเนาะเออจะอยู่แบบ อยู่แบบลังเริ่มเนาะคือกับวิทีชีวิตแบบเก่าๆในเมื่อก่อ<ห>นบ้านสันเนาะอืมเน่แต่ว่าอันนี้เข้าเจ้าอันนี้เข้าเจ้ามาเอิ้นบา้านเหา่าเอิ้นยู่สนามเนาะอยู่สนาม,นอ,ยนามอยู่สนาม,นามเลี้ยงมู่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แล้วก็เฮ็ดหาเฮ็ดนาเนี่นาเพิ่นก็กว้างเนาะนีิละเน่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอเอออันนี้เพิ่นหักก็เริ่มต้นมาเนาะอันนี้ ถ้ากับเริ่มต้นมาอยู่ปีนี้ว่าสันส้นซะมาอยู่อะกี่เลือนเ,เออมากะเกี่ยมเขาสูรละลูก,ก้านเฮ็ดนาเลยเนาะโอ้อยู่นี่ครับ <c oughs> มานำทางก็มีไล่โบนเนาะเขาเจ้าอยู่นเนาะเขาเจ้าก็อาศัยเรียงซัดเป็นเป็นบ้านเก่าวัานนี้นะเดีอบววันน,นเดียอยในเขาเป็นบ้านเก่าโอ,อ้เขาก็เจ้าก็มาตั้งสนามอยู่เนาะอยู่เหนื่อยนเยนาะเออเนาะ นี่ก็คือวิธีชีวิตใปบ้านบ้านเนี่ยทุกคนที่ห้าเบิ้งเลยยากบ้านชันเนาะที่ห้าเบิ้งเลยยากทุกคนเลยเนาะแบบนี้นะอยากไปซอกมากซอกกินกไง่ายเลยเนาะอยู ils, ville, an, nice de ่นําอยู่แบบนี้เนาะก็งายก็เลโอมียังมี้หน่อมีป้าโอ้มีแต่ชันป้าเนาะเก็บเก็บเก็บฟักกาเนาะเก็บฟักหาเนาะเป็นไปในป่าเลยไงเออเอาอยู่บ้านเนาะ เขานําก็เอาอยู่บ้านมาเนาะเออเขาเป็ดเขาไก่ก็เอาอยู่เหือนมาเม็ดเนาะนี่เนาะลวกฟืนเด้วก็สลวกเนาะทุกคนนี่แหละหัวข้าเจ้าข้าเจ้าหัวแบบนี้เนาะจะซื้อไม้ป้องล้อมเนาะล้อมแบบานี้เลยคนได้แล้วญาติลูกก็ปั้วมานำจ้าทุกคนนนี่ก็แม่เรียนพรเนาะอยู่ถีบันเพียงเพียงทิ้นทุกคนเนาะข้าเจ้าจะมา ยูสนามเนาะเดียงเป็นเดียงไกลเกี่ยมเขาส้รลูก,กันเฮดนาหรือว่าลูกเขาแล้วก็ยังมีเขาไฮด้วยเนาะเฮดไฮี่ทางเทืองนี้อโอ้ยามซักเขาไฮนี่ก็ยากมามีโอกาสจิจีมาทายให้ทุกคนในเบื้องเนาะสุลูกันะอะไรใครมันผ้าบุฟนเนาะพ้องามปลูกเนาะยามนี้เนาะแต่ว่าฝนบุต๊กเนาะเอาขอบเจอได้เนาะแมนเนาะเอาอยู่ดีมีแหงโซบดีโซบดีขอบใจขอบใจเจ้าเจ้า